เอาใส่ลงน็อตนี่โตใหญ่เลยบ่อตัวน้อยนี่เออันนี้บ่อเนี้ยเอามากินในพันใหญ่นะอันนี้กูแกงแกงใส่กระเพ็ดนะอืมแกงตัวไรแกงตัวขาวๆบ่ลึกแกงตัวนอกนี่แกงตัวนี้ดิแกงตัวนี้ดีกินนะนั่นแหละเออบ่อเฮ้ยบ่อเนี้สองสามปีบ่อ ทายสบายดีทุกคนสบายดียั่งแรงบริภพ่อกันเทิงเลยพ่านหนวดบม่ค่อยจะมีโอกาสได้ถ่ายคลิปให้ทุกคนเบิ่งทชมเลยแต่ว่าเมื่อน,นี้ขึ้นมาป่ากับทีมงานก็เลยได้จังหวะได้ถ่ายคลิปให้ทุกคนเบิ่งบรรยากาศกันฮ่าฮายู่หากินเขาเข้ามาเนี่ยขึ้นมาน้ำกันสี่คนทุกคนเลยนี่พ่านแอดนอะฮะผ่นยานญ่เฮาหอมนี่นำทีมขึ้นมาเออแล่ <laughs> <laughs> าก <laughs> ็มี นี um> um> 네่บากรำเงินมานำมาอนิครับสบายดีสบายดีโอ้เฮิงเติบแล้วเนาะไอ้น่พ่อกรแต่ายหอบนะว่าอยากมาทำกันเระต่ายกับแม่นางบุรีมาบุรีมาจากตือเออเอาบัตนี่แหละบัตรดีเด้อได้บุเออโอกาสดีแหละจัดง่ายเออจังหวะต้นนี่เลยฟังเบิ้งนี่มีพระบัดดองแม่ทุกคนเลยนี่พร้อมทำไหมโอ้เจริญพรเจริญพรเอ้า ส่วนบอกใกล้มาหอดเราเห็นทุกคนเดยคิดว่าพนอาจจะไปห้ากินบุหรีว่าอาจจะลงคลิปอยู่เทิง์คุณเออเห็นแต่รถจกักรพนจอดเป้าไ้ตะลึงเง่งแบนี้นนต,ตายเ,ยเออเมือม่อก็เมือ่อบ่ได้มะโทรให้ทีมงานขึ้นมาเทิดว่ะไมยขึ้น,น้วได้ยังเกี่ยนปั่นเข่าพันแล้วว่ะอือรถพนเพ่ทุกคนได้นี่เมื่อก็ม่ได้เอออันย่ำมันเห็ดอะเห็ดละ,ละ,ละ,ละย่านหมขี้น้ำหน่อเบาตะวิดกับเบาะไงอยูย่ในน้อยเขา้าหน่อยเขา่เขารถ แม่พากจะคล้องกับขี้บ่ได้บาทนี่จะเป็นคักเนาะเดี๋ยวหากำมาหอดเทาก็เดี๋ยวหาแนวห้องทองกันทุกคนเลยจังคอยออกไปหาอยู่หากินนะเนาะเตรียมอะอยู่ในกินกันทุกคนเลยยิ้เข่าได้สิเห็นอะไรได้สิพอมปิ้งแล้วพอจีจี้เอาขึ้นนี่แหละเออเเดี๋ยวแปงๆปตื่นมาหน่อยหนึ่งเดีทั้งฝีก็หมูคือกันมิแต่ผูกข้อหมูของอันนี่หมูตอน อืมฮึเหตุผลอยู่ในกินกันทุกคนเองไเน้ยไิ้บ้าได้เมฆาข้าจายังซีบเนาะอืมกินเไม่จะกินแหรอ้คักคัค่ะต้งสั้นได้ข้นน่อยงานลอยเนาะงานลอยเลยใส่เยะเนาะนี่ตัวใหญ่เลยมอเท่าน้อย อเคสุกแล้วมาเด้ทุกคนมากบ่เนี้ปันทุนอืมั้ทุนละอืมอิ่มเลยปอืมบ่อิ่มแล้วหวแข็งดีนะสไปบันเลยคอดึกๆแล้มาจะงายไหมอปอไก่ยังมจะดีไั ืแผ่นเป็นนอนโยงจมบกบ่จักนมหนาปปนี้่กลางครับมันยังกล้ามันให้ปนีต้องต้อหเืองขากระเล่นนี่ดำเย็นไผเนีย เอารถนำกินไปกะนํนดื่มได้รอากตักน้อกินนะน,น้ำทุกคนในสุกแล้วนไปเรื่อยๆตอนนั้นก็นกนป้งไ้ในาบกไก่ชาบะไก่หิวเข่ามาจา้วหน่อยตมะฮุงกับปีงชิ้นหมูเขากินน้ำแล้วก็เตรียมโต๊ะทุกคนได้บัตรเลาเมื่อนี้มีฟูมะพร้าวแครมหายได้ <c oughs> เลี้มมะพร้าวแคมกันอ๋อแคมนะเน็ตไปทางใด ลงไปบึงแฮวกันไปบึงแฮวบ่ไปแฮวตัวพี่บอเดี๋ยวขอไปบึงแฮวต่อพี่เดียวไปตังไปหล่อเลยทุกคนเลยเพราะว่าห้องกระปะแฮวลายมือเลยตัวไก่ก็จะไปกวนให้หรือบ่เดี๋ยวไปหล่อบึงแฮวแถวที่เาเคยใส่อะไรก็บหล่อบึงแถวปลาโกกบกแถวน่อยเลยนะแยกทางไปทางไปทางมันเลยทุกคนเลยเหลามันไปแล้วมันเป็นทางตะเวนออกเนี่ยทุกคนเทามานไอทางตะเวนตกนะตะเวนกะยังบัสูงบันได มีเวลาเลาะกางเวนออกบลายทุกคนคันเมิดแค่เป็นเลาะก,การเมื่อเลยเขาก็เลยดอกหยางามดีทุกคนนะโอ้สีสันงามดีคักากลีกวยถือว่าทั่วบุดนะแถวดานบรได้ที่มีดินมีน้ำขึ้นมาหมดเลยงามงามเห็นหนอยมูหลทุกคน หมูเริ่มออกดุดดานนะได้เบิ่งผมดุดาต่อจุดมุนบดอ่ะเทียวยังใหม่อยู่ทุกคนน่าจะประมาณเมื่อคืนนี่หรืือเม่อวานนี่แหละนี่มันดุดหล่อเลยหล่อไปเต็มายดานนี่เลยทุกคน มูใหญ่เติบแล้วทุกคนเลยมึงหอยตีนตัวมูใหญ่เลยเนี่ยหลุดหลอกไปเลยเลยหอนหนาพาได้ทุกคนเลยเป็นเฮลแล้วนะลงไปเนี่ยผู้บอลน้ำใส่เฮลอยู่ลุ่มพุ่นอีกไกลเติบอยู่เดี๋ยวคอยหลอลงไปทุกคน พังเสียงไปน้ำนะแต่ว่าจะลงยากเนี่ยบึ่งมันขออีกดีลงไปเลยนะลงมาหอดกบกที่เขาใสา่แหวแลยวทุกคนเลยแต่ยังเมจิลีอ่ะบนนี้เสียงยังอาก็ เดี๋ยวคุณมืดแน่ทุกคนเดี๋ยวเบิ่งเห่าเลยอ้าวอ้าวเป็นต่นนี่ทุกคนเอาแล้วอู้ยคือเป็นต่นนี่นลยมีแนวเหยียบทุกคนแต่ว่าเฮ่ามันบดีดออกนะเดี๋ยวผมเบิ่งคันี้ก่อนทุกคน โอ้ยนี่นะนี่หอยหมูมานี่นี่นะนนนนะแล้วยังปเป็นนะน,น่ะวะนี่นี่หมูถือกนี่แต่ว่ามันมงหอยมันยันมันตื่นทุกคนโอ้ยนีหมูเหยียบเหวแล้วแต่ว่ววาเหวคือเป็นสภาพนี่ทุกคนมันคือลันแบบนี้วะ เร็วโอ้ยจะได้เด้ทุกคนเด้อโหนี่นะมันคือเป็น่านีวะนี่โอ้ยผาดได้ยังได้นี่นี่ย ธรรมดามันควรจะเป็นแบบนี้ทุกคนแล้วมันก็เรียบร้อยแล้วแต่ว่าบูฮู้ย้อนเหตุผลยังโอ้ยมือเหนื่อยทุกคนเลยโอ้ยย่างเมื่อยลงมามาเห็นเหวเป็นแต่นีงแหงเมื่อยตืมทุกคนเลยหมูเหยียบถือข้างเน่แล้วทุกคนแต่ว่าเหวมันมันยักเขาบูสุดนะนะ มันอยากเขาเขาได้แค่นั้นเดียวหนึ่งแล้วมันอกี้ไปค้ำกับโตทีโตทีห่างให้ให้ให้มูเหยียบพนะทุกคนเหยียบได้สปริงมันดีดออกมาสุดเห็นไหนมมันมันบอกยากเขากับตีนหมูนะเลยอู้หูมึงห้อยหมูแถวนี้มึงห้อยหมูเหยียบมันสักะร่องตอนอาจจะตอนที่มันเหยียบให้อหรอนะทุกคนดีดอยู่บนบึงบ้ามันเช้านี้ โอ้ยเสียดายเด้ทุกคนเลยเดี so è, ๋ยวเราจะห่างไว้อีกก่อนทุกคนห่างไว้มองเก่านี่แหละเดี๋ยวแปลงก่อนทุกคนแปลงกลับสู่สภาพเดิมนะทุกคนเด้เดีเนียนๆเลยบั๋นโอ้ยเสียดายทุกคนเนี่ยมองในมูมมันยันนี่ตีหนยังยันนี่บบบึึ้้มมมัเลยโอ้ยนี่ ถือว่าเบิ่งบออกนะแก้วเขานะถือว่าโอเคเลยเสียดายเด้เหี้บแหี้อแล้วผัดเป็นเนี่ยนี่ทุกคนเลยเออยังมีรุ่นอีกสองเหี้อที่พันแอดพยายามทุกคนเลยแล้วก็อีกจุดหนึ่งเขายังพยายามเพื่หละอาจจะเป็นปมืออื่นเสาะเพื่อมันนี่ก็เผื่อเขาออกวิดดงเลยข่ะน่าจ,จะเมิดแหละน่าจ,จะได้การเมื่อทําทางเมื่อพอื่อไปทุกคน ขึ้นเมื่อยทุกคนเลยหลอกมาขาขึ้นมาแห้งเมื่อยกว่าขาลงอีกโอ้ต่อออกมาหอดานเลยวันนีเกือบเกือบมืดนะทุกคนตอนนี้เปิดแฟลชอยู่แต่ว่าในโทรศัพท์จะซื้อไว้คือแจ้งแจ้งแน่ทุกคนเลยทีมงานก็นจะพกะากลับไปทลายหอด่านพันแอดได,ได้ยินบอพานแอดเป็นอะไรทางน่น ไปอีกด่านนี่ทุกคนพอมีเหวอีกอันหนึ่งอยู่พี่ส่วนเฮามาจากมาจากด่านนีบาร์ลองเงินเนี่ยจักอยู่ทางใดบาร์ลองเงินรอกลับมาแคมปเราบอบาร์ลองเงินเอาวอบอลขึ้นมาใส่ทุกคนเพราะว่าเพิ่นบาดมาก็เลยเอาวอเพิ่นขึ้นมาใส่นี่ยพอได้ซอยเวลาเอาแหนกันไปนะทุกคน มีเจลีนะวันนี้ยินเสียงไาตอบคือที่อยู่ไกลกันไะเดี๋ยวเลาะเมื่องทั้งแคมป์หมดแล้วทุกคนบ้านแสงตะเวนยำแรงทุกคนเลยตะเวนกระจะตกดินเลยกลับมาฮอดแคมกันปุ้ดดิ้มืดทุกคนเลยแ<ม>นะ่มาฮอ,กอดก่อนล่ะมาฮอดก่อนล่ะเป็นอะไรบอกมีรายการมีรายการเลยเ <laughs> <laughs> จมส์อยยูมีจะล้มเอออ่ะ <laughs> ผ่านผ่านมาหนิมือไม่ยังไหวอีกทีหนึ่งเนาะมัอมีไฟมาแลยเนี่ยพระแน็ยังพ่นมาปะอือเท่าบ๊อบหึ้ยไฟมาทุกคนนเลยจะรวยมั้นอ่าเท่าอ๋ออะไรเลิศฮะสบายดีสบายดีป้าจะจะจอยวัดทุกคนเลยจุดจอยวัดอันนี่ย่างเอาจะเหลืองวัดเลยนี่จะจอยหน้าจุดแหลมจจะมืออลไรขึ้นมาอยู่นี่ปวดว่าเห็นน้ำมูก จากมืออะไรขึ้นมาอยู่นี่ฮะแม่นสามเลยพ่อโตสามมือเลยพอแต่แจวแล้วเนาะเหาอยู่หนึ่เป็นห้าแล้วอยู่หนึ่งแต่เหาเนี่หอกนกเออเล่นนั่นละเออเกือบปวดขินพวแล้วก็หอกนกก็ได้มล้มเลยเนาะบ่เออล้มล้มบอแต่พ่อได้อยู่นกเออนกไลยอยู่มาให้บอเออมาให้ลมต้นไก่หอดหวยนะย่างอยู่ยังเออใส่คว้าตอนเสาไปเพิกแล้ว อันนี้ไปนั้นเจอสมมติไก่ควานอ่ะอือหางมยิงนันได้ถ่ายยิงมูห์ถ่ายยิงมูมันเดอดุเดาเลเออสปอร์แล้วใช่ได้มาหอดกสายเลยอันบ่โอ้โหตะบุกหุ่งก็บาเคลมเสียบหนึ่งตัวขักปะนะเป็นอะไรพ่อเพี้ยงแน่มือนี่บอกว่าเราไผ่านมานะบอว่าเฉพาะมือนี่อันมือนี่กะมันเจอมันเจอเออถึงมูหยิงนี่างไรถึงมูหยิงโอต้องเลือดฉะไปพแล้วเนาะ บนมันล่มมันมันครบกันเออมันโจกกันเออมันครบมูทีเซิงได้ยามมูทีเซิงมันจครบกันกี่กะกะคือเนาอยังวิกเยแม่แม่นมัน้วนี่เนาะแกชงรถดบอในบูว่าอยู่ทางใดเจ้งี่ยุทตจะคือมันนี่ยนี่พังก็บอกว่าม่ทาใดอไยอทางใดดักทังอีกเขาพ่าวเลยอืมกูจักแล้วบอลเนอไปโลด เล่งเล่งเล่งม่ใกันโ้ยลมพัดงน่นเลยเนาะเออพัดยงเทิงมันโอ้ยพอไปหอดยังบม่ได้เห็นหอนมู้ดจํำอืมเบลุมเบลุมเบลุมุมลุมไปแล้วโอ้ยขับไปยังเนาถือว่ายังยังฟาวยู่มานี่กบูบีถือว่าเดยยังพันเอดเดี๋ยวถาเบิ้งพันเอมาจะหน่อยก่อนมูไลเลีได้ช่วงนี้แล้เออคนยอมรับก็เลยเงียบเนาะยอมรับเลยว่ามูไลไปทีงไหก็พอ แต่ว่ามันล้มอกอาสเท่าหนิงมันนี่ยากโอกาาจฮาชิฮูมันนี่งนะอย่างแต่มันยิงเฮาก่อน <laughs> แายการมันมีนมคนอืมอืมออเอาอุดนากินช่นนเะนาะนนี่แหละได้โมมาต่บ้าน,น่นหีะของของพอ เพิ่มน้ำหนักให้บะไก่เนี่ยพอได้มีแห้งยางต่อยนะ่ยมาจีเลยเนาะอะมูใหม่กว่ากับยางก็เรียบร้อยมาคับเบาอยู่บ้านโอ้ยมาหลดมาหลดเถอะ่าเอาฟังหอมมาหลุดเออะก็ผนเบาะไปเห็ดเพิ่นเผื่ามาสิเพิ่นสิเห็ดไผ่ได้บัดมาเลยกะเได้เออบุวิอันชินโมพ่อบ้านเหมืนถือมาแต่บ้านคือเก่าข้ากินข้าวกินน้ำอเมริกากับผักพรทุกคนได้บ้านนี่ นี่เป่าไก่กับเพากระยุ่นนี่แหละเฮียงกันทั้งนี้ของเปล่ารำเงินเพิ่นทั้งนี้พาเนตเด็นเลี่ยนกันอยู่แถวนีิแหละโอ้เขาบัดดองเขาดองไล่ไปไกลเนี่ยเพราะว่าเพิ่นสีเข่าดังผดอ่ะก็เลยเอาให้ไปอยู่แค่ห่างหมูเนี่ยว่ะก็คืนมาแล้วเพิ่นอยากเลี้ยไม่ได้เพิ่นมาเลย เออเวรยไม่ก็สีเข่าอยากดุกลางคืนอะไรปุ๊ยว่ะไปอยู่เสียงห่างมูเน่ว่ะเนาะพักผ่อนก่อนทุกคนได้บัตรนี่อะลรมือเงินเสาร์นั่นา้อไปเนาะคอนแจ้งของจังหวะก็ดีทีหนึ่งเนาะฮะบริการรถไฟกลางคืนดีเออบบได้ทางนี้ได้ครับได้เวรย์การรถไฟเออกิลิ่งนี่ยโวยใช่โวยกุกได้แน่นะนจัดมาหอบันทีมงานในไลน์เน่ะผู้เล่ยไม่กับผู้เล่ยไม่ บางคนก็ซื้อเลขก็มีลินไผ่ก็มียังขึ้นมาน่ะโอ้ยเงินชามแชนเดือชาวพันก็มีว้าว่ะพวกกันหัวคนกันนูก็ถึกอยู่ใช่ไหมครับยังวะพันพันเออพันไปที่สักเดนสบายดียามเสาอีกทีหนึ่งทุกคนเสามาเน่ออกแต่แคบแต่เสาทุกคนเลยเอามานั่งได้แหละระยะหนึ่งเลยแหละบอกไกลว่าอยู่นี่มีนกขวาไก่ขวานะ ขวากายทรายเขาคนว่ะเขาก็เลยมานั่งพกเบิ้งตุกคนี่ยมันสีเขามาเลยบอนะเนี๋ยมานั่งจริงบางคนจะข้าวนะเมื่อนน,นี้มาเผากุงให้ลเลยทุกคนมากุงให้นะเดี๋ยวติดตามบานการเมื่อานี้จิมียังเขามาให้ที่สองบ่นะ เปลี่ยนแผนทุกคนเลยโอ้ยนางเบิ่งอกเป่าเบิงก็ะหอกเขาลาละได้เดี๋ยวไปเอาของมาไก่มาก่อนเปลี่ยนอาวุธกันทุกคนเดี๋ยวเราไปลอกเบิ่งบัตรเพราะมันชิอยู่ยิ่งบ่หรือว่ามันเห็ดใส่เฮาบ่เฮ้ยยามซื้ออาวุธนักมันเข้ามาใกล้เฮ้ยเข้าเข้าใกล้เข้ามาจนคือเราเห็นเราถ่ายเบิ่งเลยทุกคนนกทั้งนกทั้งอ่ก็ะหอกเข้ามาใกล้เลยไปเอาตัวนี้มาเบิกเลย มาคือเกาบอ,อเป็นอะไรบาทเลยทุกคนกลับมาบาทนี่พัดคือลมแห้งแ่บดน,นกกระมิจิรีอยู่ไม่นีบดเลยโอ้ยแป๊บเดียวทุกคนเขากลับมาเอาอันเอาบทใหม่มาเน่ยก่มาหอดสิบนาทีนะแป๊บเดียว มาหอดไปึ้นก็ใหม่มา,มา,มาใชนะ้เลยทุกคนนี่ขึ้นมาหอดมีจิลีอยู่จะไปทางไหนบนนกก็ได้ก็หอกกบุปหินตัตเลยบ้านตอนเ้านั่งเผาโยลุ่มนะก็หอกประมาณสองโตนี่แหละทุกคนที่เ้าแหนมเห็นนะนะแต็มหนึงนะทุกคลนลูกหนึ่งนะนกเหลืองอู้เขามาจับอีกทางนะั้นตกลุ่มเลย เดี๋ยวนางเบิ่งอิจรายก่อนทุกคนเดี๋ยวมันเข่ามานตืมอีกนะอย่างกีฬาก็พอได้เมื่อหายทีมงานเหตอยู่ให้กินตอนเช้าก็ยังโอเคอยู่เลยลงมาเลยทุกคนเลยไปเบิ่งนกเขายงีงลงนะยังอย่างอบไปแล้วบอบมีแนวออกไปกินนะพี่จนกรลงแห้งคนนี้สไายเราคนเรียกโอราะเธอ นกเขาตัวเดียวทุกคนเนอะยิงบาดเดียวเหนแล้วเลยมิดเลยโอ้เดยังอยู่ทุกคนนะเดียวป่ะเดี๋ยวยางเอาไปเบิ่งอีกกกหนึ่งอยู่นี่เลยก็ออกเมื่อทุกคนคันมีนกมียงกันเดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งขันโบเห็นกัและเมื่อพอกันอยู่แคมบบันเก็บมานกก่อนกลับมาหอดแคบทุกคนในบ่ได้เติมนั้นในเตาเดียวแหละน้องพี่เด้ ไอเอามาโซจีดจิดจิดลบไปนคบอโอและตัวเดียวแหละทุกคนในแบบบางลงเงินกำลังคู่อยู่ใช้ของบางลงเงินนี่จ้ะชูนยอู้ศูนย์แล้วบาทบางลงเงินศูนย์อะไรได้เอาย่างไปนีนเสียงลบด้ยไปก็ได้ก็ขึ้นโอ้ยฟิลิปรีมือนนี่ทุกคนเลยคือเห็นนั่นแหละเห็นนี่เสียงลุ่วอ่าวอ่าวนี่ก็ได้อันนี้ข้างวาใช้ว่าได้งนหินนี่บังบังลมไปนะ อยู่แล้วก็เลยค่อยๆในอันตรายยับออกไปบอลลงๆเนี่ยทางนอกผู้เสียงลมเมืองกงใหม่อยู่นอลน,นวลอยู่มันอยู่หัวผู้ทุกคนเนี่ยมันสูงมันเลยลมแห้งนะนะเนาะเมนูยังบะลงเงินผัปกป่นเออเอาจัดไป,ไปเอาอดชมไปกินหวานเนาะมียังก็กินไปซะ,ะก่อนหมดเลยเนาะอนั่นนี่แหละคันในพลาดแล้วมันเป็นนั่นนี่แหละที่จริงก็ะหอกไม่เช้านี่กยใกล้ถึงไทยเอฟซีบิ่งเยอะมันลงมาใกล้ๆนะครับ คลองถ่ายตัวใหญ่กันนั่นนี่แหละมันเป็นนั่นนี่แหละก็ถ่ายตัวใหญ่เลยเห็นนกแล้วเปล่าเห็นนกน้อยๆเอาปั๊บเดดีในผ่านใหญ่มาตังเราได้ผ่าใหญ่กับพวกมิจิริโบเบ่เดนี่พวกนี้เอามากินในผ่านใหญ่นะอาแกงแกงใส่กระเพ็ดอืมอ่านะ แกงัวไนแกงตัวขาวๆบลึกแกงตัว,วน,ตอนอกนี่แกงตัวนี้ดิแกงตัวนี้ดที่กินนะนั่นแหละเออแกเฮ้ยแองสม,มีบฮิวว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 นกตัวเดียวมวววนวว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 ดวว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 วะวววววววนววววว กินลําบากแล้วทุกคนเลยแบบนี้